สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมพบกับผมสวนแซมมี่ใจรักนะครับ ในยามเช้าๆครับผมกับพระอาทิตย์อันทรง พลังเลยครับผมนี่ <laughs> ครับผม วันนี้ก็ เช้าๆมาพบกับพี่น้องนะครับผมตอนนี้ก็ได้รดน้ำนะครับผมรดน้ำ ผักชีครับผมเห็นด้านนี้ครับผม ต้นหอมผักชีครับนี่ ครับ ที่เราเห็นนะครับผมนี่ ปลูกไว้กินเองนะครับผมก็แซมมี่ใจรักกับแม่แซมมี่ใจรักเป็นคน ปลูกไว้นะครับผม เดี๋ยวดูกันเลยครับผม นี่เลยครับผม ในยามที่ยุคโควิดแบบนี้นะครับเนาะ ครับต้นหอมผักชีนี่แพงครับผมทั้งผักชีใบมนและผักชีลาวต้นหอมนี่รู้สึกว่าราคาจะแพงในช่วงหน้าเกี่ยวข้าวนะครับผมอันนี้ก็ได้ปลูกไว้ ประมาณ2 เดือนแล้วครับผมนี่ครับ ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับผมนี่ครับต้นหอมผักชีนี่ครับปลูกไว้กินเองนะครับเนาะ นี่ครับ มีทั้งผักชีนี่ครับผมผักชีใบมนที่ราคาค่อนข้างสูงที่ตลาดนะครับผมอันนี้ก็ปลูกไว้กิน กับ ต้มยำจิ้มน้ำพริกครับปลาร้าปลาจอมหอม ครับหอมนี่ก็มีครับผมนี่ หอม กินกับพริกปลาร้า เยอะมากครับ ผักชีลาวก็มีนี่ก็รดน้ำตอนเช้าครับผมนี่เห็นไหมครับผมนี่ครับ ถกทั้งรากล้างให้ สะอาดสะอาดขาวๆแล้วก็ไปจิ้มพริกปลาจ่อมกินครับผมนั่นก็
กล้วยไม้นั่นได้เลย
เดี๋ยวจะรดน้ำครับผมปล่อยน้ำเบาๆไว้นะครับผมตอนเช้าครับรดทุกวันตอนเช้าครับผมภาคอีสานทุกวันนี้ อากาศร้อนมากๆครับผมเพราะว่าโรงกล้วยไม้แซมมี่ใจรักเป็นแบบเปิดนะครับผม โรงกล้วยไม้เล็กๆนะครับผมเลี้ยงแบบเปิดวันนี้ ครับ จะแพงขนาดไหนถ้าเรามีพื้นที่มีกระถางหรือมี พื้นที่เล็กครับผมเมตร2 เมตรเราก็สามารถปลูกกินเองได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับผมนี่ครับ ผักชีนี่ครับผมผักชีใบมนนะครับผมนี่โอ้ราคาท้องตลาดนี่สุดยอดครับผมตอนนี้แพงมากๆนะครับผม นี่ก็ต้นหอมนะครับผมต้นหอมที่มีใจรักถกไปกินกับปลาจอม สุดยอดครับผมคนโคราชเรียกสุดยอด จิ้มน้ำพริกปลาจอมจอมกุ้ง ครับ ปลาแดกบองนะครับเนาะโอ้ครับผมนี่ครับ แต่มีใจรักตกกินแทบทุกวันครับผมวันละกำมือเล็กๆครับผมทั้งผักชีใบยาวครับผักชีลาวนะครับเนาะผักชีลาวแบบนี้นะครับผม นี่ที่เราเห็นกันแบบนี้นะครับผมผักชีลาวแล้วก็ต้นหอมนี่ กินทุกวันครับผมไม่ต้องไปซื้อท้องตลาดนะครับผม
เองครับผม
ยามเช้าวันนี้อีกเช่นเคยนะครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้